ยังอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ตายเบี้ยตัวนี้ เฮ้ย เตะมัน ย่างไปเบิ่งกัน ก็มันก็สิเป็น ย่างหาเลาะเห็ดเด้ โอ้ย เป็นอีหยังมันเนี่ย โอ้ย นี่ก็มา โอ้ย มีแต่ต้นไม้สิหัก สิหักสิล้มเบิดแต่ต้นไม้ก็เลย มันก็บ่ปลอดภัยปานใดเด้อ ที่ดินพื้นนี้นะ มีแต่ต้นไม้หัก มีแต่ต้นไม้แบบโกนแมงเบิดน่ะ ต้นดีๆ นั่นแหละพี่น้อง ต้นงามๆ อายุสูงๆ เยอะแยะ ต้นโอ๊กต้นอิหยังนี่ แต่ว่าอันกระรอกแล้วมันมีสัตว์ป่าเยอะน่ะพี่น้อง มันกระรอก กระรอกแล้วก็นกที่มันจิกต้นไม้น่ะ เออ ก็เลย มันทำลายเด้ เห็ดอีหยังเกิดนำดิน ก็สิเห็ดกินบ่ได้ดอก หลายโพด หาถ่าย สิย่างมาเบิ่งเห็ดอันนั้นมันเกิดแล้วบ่นอ เห็ดอันสีเหลืองๆ หั่นนะ ข้อยว่า ข้อยย่างมาเบิ่งหั่นแหละ ย่างลัดมานี่ก่อน มื้อนั้นพ้ออยู่นี่หลายหลายเห็ดปวก เอ้ย <laughs> เห็ดอันนั้นนะ เห็ดเผิ้งก็หลายหลายได้อยู่หม่องนี่นั่น ข้อยพ้อไว้นั่น ข้อยเอาไปกิน โอ้ย หม้อน้อยหนึ่งพุ้นละ อยู่นี่นะ เออย่างอ้อมป่ามานี่ หกหลายนะ ข้อยย่างมาแต่หั้น แต่บางหั้นมันหกโพด ข้อยก็เลยอ้อมอ้อมอ้อมเซินมานี่นี่ หม่องสวนผลไม้ข้อยนี่ ข้อยย่างมาแต่พุ้น กินอีหยังนอ กินหวดหวดบัดหนึ่ง กินอะไรก็ไม่รู้ กินอิหยังวะ เป็นแต่เห็ดเกิดเนาะ แต่ว่าบ่เกิดพี่น้อง ย่างไปเซินอีกกัน เซินไปใส่อีกบ่ หมามันเห่าแมวบ่ แมวออกมาเที่ยว แมวจรแมวหยังมัน โอ้ กำลังเกิดเว้ย หม่องนี้มันนะ นี่ นั่น มื้อนั้นก็เอาไปกินแล้ว โอ้ พี่เกิดหลายเลย เห็นบ่นี่ โอ้ พุ้นน่ะ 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 เอาไปซุปซะบ่ มื้อแลงนั่น เห็นบ่ งามเด้ โอ้ นี่ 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 ป๊าด มึงก็ดู บ่อยากไปต้องเขาเด้ ถ้าซูนแล้วเขาสิดำหั้นนะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ ถ้าโดน ขนาดโดนฝนนี่มันยังดำเลย นี่พี่น้องนะ เห็นนะ กำลังงามตัว มันจะเคลียร์ให้เบิ่ง นี่ นั่นเห็นบ่พี่น้อง มันกำลังงามเบิ่ง ก็บ่อยากต้องมัน ถ้าต้องดำปึ๊บโลดเด้ ใช่ล่ะ แต่ก็มันสิออกอ้อมเต็มขอนนี่แหละ พุ้นน่ะ กำลังมา กำลังมา นี่เห็นบ่ นี่ นี่ กำลังมาพี่น้อง พุ้นน่ะ ก็สิเต็มขอนไปนี่ล่ะ มื้ออื่นยังสิมาเอาบ่ ถ้าเอาดอกใหญ่ๆก็ได้เด้ แต่ว่าหั่นสิเอาไปซุปกินมื้อแลง พวกต้มไว้ก็มี จักสิกินหยังแหน่ หลายโพดเห็ด เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เออ นั่นเห็นบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ นั่นกอนั่นกำลังงามเลยนั่น เอาอันนี้ไปซุปบ่ บ่จักสิซุป บ่จักสิอิหยัง หลายโพด สิเอาไปซุปกันว่าแล้วก็เลยเนาะ นั่นแหม มันพอกินแล้วหั่นนะ สิซุปมื้อแลงนี่ล่ะ เอา จักหน่อยนี่ล่ะ